สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ต้อมก็จะมาขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติรับชมและติดตามช่อง Yummy Thai Food by Tommy วันนี้ครบ 500 คนแล้วจ้าเย้ดีใจมากๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจริงๆจ้ะ ซึ่งช่องของต้อมก็จะเป็นแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของ Street Thaifood ไปเดินตลาดสดหรือไม่ก็ไปหากินข้าวตามร้านอาหารทั่วๆไปจ้ะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่เมืองอุดรธานีจ้ะ ถ้ารับชมคลิปของต้อมรับรองว่าไม่หลงทางแน่นอนเพราะว่า 95% ต้อมถ่ายที่เมืองอุดรจ้ะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรับรองว่า ไม่หลงทางอย่างแน่นอน ต่อไปก็อยากให้เพื่อนๆนะจ๊ะรับชมคลิปเบื้องหลังของต้อมที่เปิดช่องมาประมาณ3เดือนจ้ะ ว่าถ่ายทำคลิปยังไงบ้างเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังทำคลิปไปด้วยกันจ้ะ แม้ว่ากฎ YouTube จะออกมาใหม่ก็ตามเราก็คิดซะว่าเป็นความท้าทายเนาะเราจะได้ทำคลิปออกมาในรูปแบบใหม่ๆไปด้วยกัน ยังไงเราไปรับชมกันนะจ๊ะทุกคนขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะจ้าชื่อเล่นชื่อต้อมนะจ้าหรืออาจจะเรียก Tommy ก็ได้จ้าก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ด้วยจ้าจาก ครัวแซ่บอีสานบ้านสวนเป็นช่อง Tommy สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะจ้าชื่อเล่นชื่อต้อมนะจ้าหรือจะเรียก Tommy ก็ได้จ้า ตอนนี้เด้อก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่จากช่องครัวแซ่บอีสานบ้านสวนเป็นชื่อว่าช่อง yummy Tommy โอ้เพลงที่สองสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนชื่อเล่นชื่อต้อมนะจ้าหรือว่าเอิ้นว่า Tommy ก็ได้จ้าตอนนี้นะจ้าเปลี่ยนจากชื่อช่องใหม่จากครัวแซ่บอีสานบ้านสวนเป็นช่อง Tommy ไทย เอา หากว่า สำหรับมื้อนี้ก็มาย่างเบิ่งตลาดนะจ้ามาย่างเบิ่งตลาดของบ่ได้เว้ย สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้ต้อมกะสิมากับรายการ ครัวออฟฟิศจ้าเอา บอกตั้งโดนลืมอัด สวัสดีจ้าทุกๆคนมื้อนี้ก็จะพามาเที่ยว ตลาดเด้อตลาด โพธิ์ศรีอุดรธานีเด้อ สวัสดีจ้ามื้อนี้ทุกคนนะจ้าวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
สติคาเฟ่ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งสติคาเฟ่ เข้ามา
เอ้ยบทจะได้ก็ได้แบบไม่ตั้งใจค่ะ ก็อร่อยมากจ้ะวันนี้ก็ดูบรรยากาศนะจ๊ะทุกคนแก้มเราไปดูว่ากับแก้มวันนี้คืออะไรเนาะท่านผู้ชม
ไม่เยอะหรอก เงียบหรอ ไอ้รถคันข้างหน้ามันไปกินร้านเดียวกับเราปะวะ
ทอดหมู ตายแล้วหู
หูเด้อหูเด้อ
หูสองคนนี้เนาะพอดีเนาะ โอ้
แต่แพทย์
ห่วงห่วงละ
สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้ามื้อนี้สิพามาเที่ยวตลาดหนองบัวจ้ามื้อนี้ มาเบิ่งเด้อมื้อนี้ตลาดหนองบัวเป็นแบบใดสิพาไปเที่ยวกันเด้อมื้อนี้ ไปกันเลย นะฮะส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะจ๊ะไม่ใช่ขนพองแต่อย่างใดนะฮะ คือ หนังล้วนๆเลยจ้าหนังล้วนๆเลยใช่ไหมอ้วนกินเยอะหนังเยอะ โอเคนะ เพื่อนทุกคนวันนี้ก็ มาถ่ายวอล์กอยู่ที่วัดหลวงปู่พิบูลนะจ๊ะ มาจนรองเท้าขาดจ้ะ <laughs> ดูความทุ่มเทรองเท้าขาดจ้ะ Hello my friend. Thank you to all foreigner friend who come and visit on my Thai food channel. My channel will introduce the Thai food, local Thai food. Maybe we gonna walking on Thai fresh market. Okay, in the future, if you visit and travel in Thailand, you gonna know and learn Thai people style, how to eat Thai people style for my channel. Thank you so much for supporting me and see you later, my friend.